สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Katin Channel นะคะ วันนี้พามาชมธรรมชาตินะคะ พร้อมกับเสียงพิณที่ไพเราะไพเราะนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาเสียงพิณเพราะๆพร้อมกับภาพบรรยากาศธรรมชาติ มีควายมีนกมาให้รับชมกันนะคะ ช่วยฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ช่อง Katin Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิป